สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99นะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ เป็นการทำนายดวงประจำเดือนกันยายน ด้วยไพ่ Oracle และศาสตร์ดวงดาวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องวีด้า ทารอท99เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ภาพรวมนะคะของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารนะคะ จะสถิตอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ เป็นเวลา 2 เดือนด้วยกันฉะนั้นแล้ว คนราศีพิจิกก็จะเป็นอะไรที่อยากจะมีแฟนชีวิตผูกติดอยู่กับแฟน control แฟน อยากที่จะให้แฟนได้ดั่งใจทำอะไรก็จะค่อนข้างผูกติดอยู่กับแฟนนะคะ คนโสดก็จะอยากมีแฟนนะคะ ปัตตนิก็คืออยากจะมี buddy นะคะ แล้วก็คุณยังจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาด้วย หรือเกี่ยวข้องกับการลงทุนทำอะไรร่วมกันกับคนรักนะคะ ดาวในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเกื้อหนุนชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างดีนะคะ ดาวพฤหัสยังทำมุมที่ดีกับดวงชะตา มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญทำทาน ไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเพ่งเล็งสักนิดนึงนะคะ อารมณ์ร้อน มากๆเลยทำให้มีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่ายจริงๆ เขาก็ดีกับคุณนั่นแหละ เขาก็เมตตาคุณนั่นแหละนะคะ เพียงแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดาวอังคารเล็งรักเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการใจร้อน บู๊บ้าพลังนะคะ หรือบางช่วงก็เหมือนไม่ค่อยจะมี energy สักเท่าไหร่พลังงานต่ำนะคะ เหมือนกับทำงานเหนื่อย งานล้นมือนะคะ หยิบจับทำอะไรก็เป็นงานไปหมดเลยนะคะ เพราะดาวการงานเนี่ยได้ตำแหน่งโดดเด่น แต่คุณนะเสียในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนทำอะไรให้มีสติ ถ้าคุณไม่ใจร้อนเองก็จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนรอบตัวที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนเอาแต่ใจสักนิดหนึ่งนะคะ จะมีข่าวดีติดต่อกลับมานะคะ มีข่าวดีจากทางไกลใครที่รอคอยการติดต่อกลับมาของใครบางคน หรือใครที่รอคอยข่าวคราวอะไรบางอย่างเรื่องของการกู้บ้านกู้รถทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี แต่บอกเลยว่าคุณเนี่ยจะโดนจับผิดนะคะ ดูสิสายตาสอดส่อง ถูกจับผิดถูกสอดส่องไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเราฉะนั้นนะคะระมัดระวังเรื่องของคำพูด การสื่อสารการโพสอะไรต่างๆ นานาลงในโซเชียลทั้งหมดนะคะ เพราะมันอาจจะสร้างกระแสดราม่าทำให้ตัวคุณนั้นเครียด หรือมีความไม่สบายอกสบายใจได้ โดยเฉพาะสังคมเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวแล้วก็เรื่องงานด้วย เพราะดาวราหูยังทำมุมอริอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ใครจะซื้อบ้านซื้อรถในเดือนนี้ หรือในปีนี้แนะนำให้อย่าพึ่งนะคะ ใช้อันเก่าไปก่อน มันจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ซ่อมบ้านซ่อมรถได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในราศีมีนตลอดทั้ง1ปีนะคะ แล้วก็ดาวการงานก็โดดเด่นด้วยนะคะ ดาวประจำตัวเนี่ยดาวการเงินเนี่ยดีแบบนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกต้องหารายได้ใหม่ๆ หารายได้เสริมนะคะ หรือมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินมาจากปุตตะคือบริวารลูกน้องคนอายุน้อยกว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือคุณควรที่จะริเริ่มลงทุนทำอะไรใหม่ๆได้แล้วนะคะ มันจะก่อให้เกิดในเรื่องของเงินเข้ามา แม้ดาวการเงินในเดือนนี้จะเดินถอยหลังไปบ้าง แต่รับรองได้ว่ามีโชคมีลาภมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนนะคะ แต่เงินที่คุณได้มานั้นมันต้องหมุนเวียนใช้จ่ายบางคนอาจจะหมดไปกับเรื่องของ ภาระหนี้สินหรือรายจ่ายในเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย เช่นหนี้บ้านหนี้รถการซ่อมบ้านซ่อมรถ ปัญหาเรื่องของคดีความไฟแนนซ์อะไรต่างๆนานา ในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ให้ลงทุนกับเรื่องของการเรียน การเรียนที่มันจะเอาไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ การเรียนเพื่อที่จะเอามาเป็นใบเบิกทางในเรื่องของการงานนั้นถือได้ว่าโดดเด่นสำหรับชาวราศีพิจิกมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็เดือนนี้มีโชคเรื่องเงินเนาะ แต่ให้คุณหารายได้ใหม่ๆ ลองไปเรียนไปศึกษาหรือริเริ่มหาช่องทางนะคะ จังหวะที่ดาวดีแบบนี้รับรองได้ว่าคุณจะมีรายได้เสริมช่องทางที่ 2 3 4 5 อย่างแน่นอนนะคะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของเงินอยู่ เพียงแต่เงินค่อนข้างรั่วไหลหรือระวังการเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร เอาเงินไปใช้ในทางที่มันไม่สำเร็จผลนะคะ แนะนำเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดในเรื่องของอาชีพนะคะ ดีที่สุดเลย และในเรื่องของการงานนะคะ ดาวการงานได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ การงานถือว่างานทับตัวงานล้นตัวนะคะ คนที่ทำงานประจำงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียว และหลังจากวันที่ 17 นะคะ กันยายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันก็เข้าสู่เรือนลาภะกัมมาลาภะก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องของงานเข้ามามนุษย์เงินเดือนมีเกณฑ์ที่จะได้โบนัสได้ปรับเงินเดือนหรืองานเหนื่อยก็จริง แต่มันจะมีผลตอบแทนหรือค่าตอบแทนอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ แต่คุณเองต้องระวังเรื่องของธุรกิจสีเทาธุรกิจที่ไม่ถูกต้องนะคะ ให้ระวังบางดวงอาจจะไม่ค่อยเหมาะสม แต่บางดวงคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินใต้โต๊ะ เงินที่จะไม่ค่อยถูกต้องตามกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาใบสั่งต่างๆ เพราะดาวพุธมันเดินถอยหลังอยู่ เข้าไปสู่เรือนกัมมะนะคะ ตั้งแต่ 29 สิงหาถึง 16 กันยาใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีตัวเลขเอกสารบัญชีเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะคะ ชาวราศีพิจิกต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดบางคนคิดเงินผิด ถูกสลิปปลอม ถูกโกงเงินนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเงินไปลงทุนอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังในเรื่องของบัญชีตัวเลขการถูกหลอกถูกโกงการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ และการทำธุรกรรมทางสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ ความรักเจ้าค่ะ ความรักสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนโสดก่อนนะคะ ความรักนั้นนะคะ ดาวปัตตานีเล็งรักนะคะ แล้วก็ดาวปัตตานีไปบอกผลกรรมะ มีเกณฑ์พบรักจากงานใครโสดนะคะ อย่าว่างงานนะคะ ไปสัมมนาอบรม หรือลองไปทำกรรมะมันอาจจะเป็นกิจกรรมงานเสริมงานอดิเรกไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆก็ได้ มันจะช่วยทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์แล้วก็มีโอกาสพบเจอคนรัก แล้วก็คนนั้นจะนิสัยรวยด้วยนะคะ จะเป็นนักธุรกิจ สามารถที่จะพูดคุยในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์หรือเขาสามารถที่จะ support คุณได้เรียกได้ว่าเป็นสายเปย์มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดในจังหวะนี้รับรองว่าจะเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆค่อนข้างที่จะเจ้าชู้แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยคุณมีดวงที่จะพบรักมาจากในเรื่องงานหรือการติดต่องานค่ะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะความรักในเดือนนี้ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงอังคารเล็งรักมันจะทะเลาะลงไม้ลงมือมีในเรื่องของอาการโมโหหรือเหวี่ยงวีนกันได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะแล้วก็มีดวงที่คุณจะทำงานร่วมกับคนรักหรือต้องเข้าไปช่วยเหลือคนรักในเรื่องงานคนรักมาช่วยเหลือ support คุณนะคะต่างคนต่างทำงานนะคะหนุนกันในเรื่องงานเรื่องเงินนะแต่ไม่ค่อยจะมีเวลาตรงกันสักเท่าไหร่ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของแฟนลดอาการจู้จี้จุกจิกกันลงบ้างนะคะแล้วก็ระวังทะเลาะกันเรื่องของภาระบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันหรือการเลี้ยงลูกเลี้ยงบุตรร่วมกันการจุกจิกจับผิดกันนะคะอันนี้อาจจะต้องลดทอนลงสักนิดนึงนะคะเพราะเรื่องของอารมณ์ก็สำคัญนะคะมันทำให้คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการใช้คำพูดหรือเรื่องของอารมณ์ได้นั่นเองค่ะ สุขภาพนะจ๊ะสุขภาพของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้สุขภาพของคุณนั้นต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมช่วงหลังอาการปวดเมื่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดนะคะหรืออาการแพ้แสงแดดนั่นเองส่วนเรื่องของอุบัติเหตุเกณฑ์การเฉี่ยวชนจากรถยวดยานพาหนะในเดือนนี้ถือว่ายังไม่มีนะคะ พยายามนอนเยอะๆนะคะแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านหมุนอาการวิงเวียนศีรษะบางทีคุณอาจจะแบบนอนน้อยเกินไปหรือก้มหน้ามากๆนะคะเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมก็ต้องระวังบางทีอาจจะต้องหาเก้าอี้อะไรที่นั่งเพื่อสุขภาพหรือเตียงนอนเพื่อสุขภาพนะคะไม่เช่นนั้นระยะยาวอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกความเครียดไมเกรนหรือออฟฟิศซินโดรมได้นั่นเองค่ะ และโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะคุณนั้นจะมีโชคลาภจากเรื่องของการงานและมีโชคมีลาภมาจากเรื่องของบ้านนะคะที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะต่อเติมบ้านเอาบิลค่าใช้จ่ายในบ้านไปลองเสี่ยงโชคดูนะคะแล้วก็มีโชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักด้วยนะคะและเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจนอกสถานที่ทำให้มีในเรื่องของอารมณ์สุนทรีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานอดิเรกด้วยให้ลองหาอะไรทำรับรองได้ว่าจะเป็นใบเบิกทางในเรื่องของการเงินสุขภาพร่างกายที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ หายเป็นปลิดทิ้งนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของประกันต่างๆด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำนายดวงชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ